โอเค เราจะมาดูไอเดียเรื่องของการทำ สตรีมมิ่งนะครับด้วยการบินโดรนนะครับ อันนี้เราจะใช้ rtmp streaming นะครับในการส่งสัญญาณภาพจากโดรนเข้าระบบ OB เพื่อที่จะขึ้นจอ LED ในงาน เราใช้นะครับได้รับความอนุเคราะห์จาก Smile Host นะครับในการ เปิดใช้งานนะครับฟังก์ชัน rtmp streaming นะครับท่านใดที่ต้องการใช้โซลูชันนี้นะครับในการทำงาน ก็สามารถที่จะทำการติดต่อให้กับทาง Smile Host นะครับซึ่งเป็นคนดูแลในส่วนของการ เช่า Streaming Server ต่างๆนะครับรวมถึง Hosting ของเว็บนะครับสามารถที่จะใช้บริการได้ อันนี้เราจะเอา DJI Mini 3 นะครับ มา test กับระบบ นี้เป็น Type C เนาะ เปิดรีโมทขึ้นมานะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรายังจะต่อกับ iPad นะครับเพื่อ test ระบบดู เปิดรีโมทขึ้นมานะครับ ลำโดรนเปิดแล้วนะครับ โอเคปลดล็อกนะครับ แล้วก็เข้าแอป DJI โอเคแล้วก็ไปที่ Go Fly สัญญาณภาพก็จะมาเลยนะครับแบบนี้ โอเคนี่คือภาพจากโดรน นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมา set up ที่ตัว เมนูตรงนี้นะครับแล้วก็การส่งข้อมูลนะครับ เลือกแพลตฟอร์มการถ่ายทอดสดเลือกคลิก RTMP นะครับ จากนั้นแล้วก็ Streaming Key ที่ได้มาจาก ตัว Smile Host แล้วก็ Copy นะครับอันนี้ผมไม่ได้เปิดเผยนะครับ Copy แล้วก็มาที่แอป DJI เหมือนเดิมนะครับแล้วก็วาง RTMP ลงไป แล้วก็ใส่ Stream Key นะครับ
Home point updated.
โอเคนะครับเริ่มที่ปุ่ม stream สดนะครับ สัญญาณภาพสดก็จะเริ่ม stream ออกไปนะครับ ขึ้นสัญญาณแบบนี้ นะครับแสดงว่ามันสตรีมมิ่งแล้วนะครับเรา